จะรู้ได้เลยว่า บ้านผือหมู่11ซึ่งถ้าเกิดฝนตกหนักมา จะมีผลกระทบ กับระบบระบายน้ำ พอสมควร นี่ซอยต้นสักนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ค่อย มีการใส่ท่อกัน แต่ตรงหน้าวัดป่าบ้านผือ ทางผมและคณะ ได้มีการวางแผนแล้วก็ใส่ท่อไว้ ซึ่ง ท่อใหญ่พอสมควร ตามมาตรฐานของกรมทางหลวง เมื่อเกิดมีฝนฟ้าหรือน้ำมา ระบบการไหลน้ำ ก็จะไม่ขัง แต่ ถ้าผ่านไป อีกซอยตรงข้าวอบต.ก็ ทำท่อไว้เหมือนกันครับ แต่ มีเขา อุดตันไว้ แล้วพอเกิดปัญหามาก็จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ดูสภาพนะครับ อันนี้ฝนยังไม่หนักมากนะครับ ถ้าหนักมากกว่านี้ ผมคิดว่าต้องมีผลกระทบแน่นอน วันนี้ฝนตกหนัก ฝนตกหนักครับ ตั้งแต่ ออกจากซีคอมมาแล้ว แล้วก็ ดู ภาพ น้ำก็ เจิ่งนอง ตาม ทาง ที่ผ่านมา ก็พอสมควร แต่ไม่ถึงขนาด เพราะเป็นฝนใหม่ฟ้าใหม่น้ำก็ยังไม่ ได้ซึมซับเข้าไปในพื้นดินมากนะเพราะว่าน้ำก็ยังเป็นน้ำใหม่อยู่ แต่ต่อไปไม่แน่นะครับ ฝนตกมาก อันนี้ โอ้ น่ากลัวมาก มาลอง นี่คือสภาพ บ้านผือหมู่11นะครับ